ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ เรากำลังเพลิดเพลินกับคำศัพท์ซึ่งเหมาะสำหรับแม่บ้านที่ทำงานกับฝรั่งนะครับ Washing คือการซักผ้ามาจากกริยา to wash คือซัก และจากคำนี้เราได้คำถามซึ่งคุณสามารถนำไปใช้เมื่อจะถามว่ามีอะไรให้ซักบ้าง นั่นคือ Do you have anything that needs washing? Do you have anything that needs washing? ความหมายคือคุณมีอะไรที่ต้องการซักไหม Do you have anything that needs washing? ถ้าคุณไม่ใช้ anything คุณอาจใช้ clothes ที่แปลว่าเสื้อผ้าแทนได้ครับ Do you have clothes หรือ Do you have any clothes that need washing? อีกครั้งหนึ่งครับ Do you have clothes that need washing? หรือ Do you have any clothes that need washing? คุณอาจเคยได้ยินวลี needs washing มาบ้าง เมื่อเจ้านายยื่นเสื้อผ้ามาให้แล้วบอกว่า this needs washing นี่ต้องซักครับ This needs washing ทวนอีกครั้งหนึ่งครับ Do you have anything that needs washing? หรือ Do you have any clothes that need washing? คำถามนี้หมายถึงมีอะไรให้ซักไหมครับ และมีเสื้อผ้าให้ซักไหมครับ ส่วน this needs washing หมายถึงเสื้อผ้านี้ต้องซัก ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนีเพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ